ตอนนี้นะครับเราคิดว่าขบวน 912 นะฮะจะไม่ต่อกับขบวน 910 ที่มาจากน้ำตกนะฮะ สรุปแล้วกำลังถอยหลังมาต่อนะฮะนี่นะฮะ กำลังถอยหลังมาต่อกันนะฮะ แล้วก็จะพากันเข้ากรุงเทพนะฮะ เพราะว่าเมื่อ3 วันที่แล้วนะไม่ต่อกันสักวันเดียวนะฮะเป็นรถนำเที่ยวเพราะว่ารถนำเที่ยวจะมีเฉพาะเทศกาลอย่างเดียว นะตอนนี้ถอยหลังมาแล้วฮะ เนี่ยเพื่อจะไปต่อกับขบวน ฟ้า นะเพื่อจะไปต่อกับขบวน 910 นะครับ นะถอยไปต่อกับขบวน 910 นะฮะที่มาจากน้ำตกนะครับ แล้วก็ขบวนที่ 912 นะฮะที่มาจากสวนสนประดิพัทธ์นะฮะกำลังมาต่อกัน นะครับเพื่อจะลากเข้ากรุงเทพนะฮะพร้อมกันเลย โอ้ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะมากนะวันนี้ผู้โดยสารแบบ หนาแน่นมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะรถไฟ2ขบวนนะฮะวิ่งกันมาจาก2ทิศทางนะฮะ ทิศใต้1ขบวนแล้วก็ไปทิศตะวันตก1ขบวนนะฮะมาต่อกันที่สถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุก นี่นะฮะ ขบวนข้างหน้าที่ถอยหลังมาต่อนะคือขบวนที่มาจาก สวนสนประดิพัทธ์นะฮะ วิ่งเลยจุด รางชันชาลาที่1ไปนะฮะแล้วก็ถอยเข้ามาชันชาลาที่2เพื่อจะต่อรถไฟขบวน 910 ที่มาจากน้ำตกนะฮะเพื่อจะลากเข้ากรุงเทพไปด้วยกัน นี่นะวิศวะ กำลังควบคุมนะฮะการต่อ รถไฟ2ขบวนเข้าด้วยกันนะเพื่อจะลาก กันเข้ากรุงเทพนะ นี่นะครับบรรยากาศยามเย็นนะของชุมทางรถไฟหนองปลาดุกนะครับที่ขบวนรถไฟ2ขบวนนะ มาต่อกันเพื่อจะลากเข้ากทมด้วยกันนะเราจะสังเกตว่ารถไฟ2ขบวนนี้ วันนี้ถือว่ารถไฟนะผู้โดยสารหนาแน่นมากๆนะถือว่าเป็นวันหยุดติดต่อกัน4วันที่รัฐบาลประกาศชดเชยวันสงกรานต์นะครับวันนี้นะครับรถไฟก็ ได้มาในเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะฮะก็เลยต้องมาต่อกันที่ชุมทางหนองปลาดุกเพื่อจะลากเข้ากทมนะเข้ากรุงเทพมหานคร ตอนนี้เราจะสังเกตว่าตู้รถไฟแต่ละตู้นะฮะผู้โดยสารเต็มทุกตู้เลยนะก็เป็นรถไฟขบวนจาก น้ำตกนะฮะรถนำเที่ยวน้ำตกนะขบวนที่ 910 นะครับแล้วก็รถนำเที่ยวจาก สวนสนประดิพัทธ์นะฮะวิ่งมาแล้วก็ มาเข้าชานชาลารางที่ 2 ทางด้านหน้าแล้วก็ต่อเพื่อจะลากรถไฟขบวนที่ 910 นะฮะไปกรุงเทพด้วยกัน ครับหลังจากที่2ขบวนต่อกันแล้วนะฮะขบวนที่ 912 นะก็ทำหน้าที่เป็น ทำขบวนนะฮะลากขบวนที่ 910 ไปพร้อมกันนะครับก็ถือว่าเป็นขบวนรถจาก แดวูนะที่ผลิตจากประเทศเกาหลีใต้นะนี่ทั้งสองขบวนนะฮะก็ ลากกันไปเข้ากรุงเทพแล้วนะครับนี่ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สุดยอดมากๆนะจากขบวนสั้นที่วิ่งมากันทางสองทิศทางนะอีกขบวนหนึ่งวิ่งมาจากสวนสนประดิพัทธ์อีกขบวนหนึ่งวิ่งมาจาก น้ำตกนะฮะ สถานีน้ำตกนะฮะแล้วมาต่อกันที่ชุมทางรถไฟหนองปลาดุกนะครับแล้วก็วิ่งกันเข้ากรุงเทพ นะครับพากันเข้ากรุงเทพเลยเป็นขบวนเดียว นะฮะตอนมาจากสองทิศทางแล้วมาเวลา เป๊ะเลยฮะไล่เลี่ยกันเลยฮะ นี่ครับก็ลากกันไปนะครับเข้ากรุงเทพนะฮะ นี่ถือว่าเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะที่ ลากขบวนรถไฟรวมกันนะฮะ ตอนเช้าก็วิ่งมาอย่างเงี้ยฮะมายาวอย่างนี้แล้วก็มาแยกกันเป็น2ขบวนนะฮะไป ภาคตะวันตกขบวนหนึ่งแล้วก็ไปภาคใต้ขบวนหนึ่ง โอเคนะครับฝากอย่าลืมฝากกดติดตามนะฮะหนอมไหนชาแนลด้วยนะครับ อย่าลืม Subscribe ด้วยครับสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ